ครับ หลังจาก4 โมงเย็นของวันที่16ผมเคยกล่าวไว้ว่า
วันนี้อ่ะพี่หนึ่ง
คนเราอ่ะ ถ้าโชคดีก็รวยได้ แต่ก็พังง่ายๆถ้าบังเอิญลืมตัว
อ่า
พอ4 โมงเย็น ทุกคนอ่ะ อาจจะผิดหวังกับ ตัวเลข
อ่า
ต่อให้คุณจะผิดหวังกับอะไรมาก็ช่าง
อ่า
สิ่งที่คุณต้องทำคือทำใจ แต่ถ้าคุณไม่อยากผิดหวัง คุณจะสมหวังให้มาที่เพจถูกกว่าใครหรือมาที่ร้านผมนะครับแล้วลองว่าสินค้าถูก
อ่า อ่า อืม
บริการถูกใจ
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไร
มีอยู่สี่ถูกหนึ่งถูกต้องสองถูกใจสามราคาถูก
อืม
สี่ถูกทุกข้อ
อ่า
ถึงแม้คุณจะผิดหวย แต่อย่างน้อยถ้าคุณมาที่เนี่ย คุณได้ของถูกแน่นอน ฝากไว้ด้วยนะครับ
ถูกเมาไหม
เพจถูกกว่าใคร
ถูกเมาเมาไหมเมาไหมวันนี้เมาไหม
คือคนเรา อย่าไปมัวเมากับกิเลสอย่าไปมัวเมาอำนาจ ที่สำคัญ อย่าไปเมาสุรา การเมาสุราทำให้การสื่อสารและการ ทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ฝากไว้นะครับ
โอเค
ถึงแม
เออ้
ว่า จะไม่ถูกหวยแต่ที่เนี่ยถูกกว่าใคร
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่า